ดูสีอะไร
เอาดี ขอดูของพี่ก่อนได้ไหมล่ะ
Choose your lane.
อ่าแปลก
กูไว้เถอะไอ้เหี้ยกูเล่นออฟก็ได้
อะไรอย่างเดอกไปเล่นมึงมาเล่นอันนี้ดีไหมคารี่ไหม
ๆเฮ้ยผมเอาเทนป่าได้นะ
ทำไมอะกูเบื่อแครี่นะมึง
ผมเอาเทนป่าได้นะ
อาเทนป้าเลยอาเทนป้าเลยอาเทนป้าอาเทนป้าเดี๋ยวเราเล่นลมให้ไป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 
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ไอ้เหี้ยหาทำอีก
เออลองดูลองดูเดี๋ยวเราเล่นบัฟเธอ
เออ คอนเทนต์ เออคอนเทนต์คอนเทนต์เอาคอนเทนต์เอา เราจะไม่เอา control เราจะเอาคอนเทนต์
เอา หิวว่ะ ขอดู
ไปไหนแล้ว
ขอขอขอดูเงินในบัญชีแล้วก็เดี๋ยวดูแก็บกัน
แบนหายาได้แบบ <laughs> ไอ้ถ้ากลัวแทนป่าเนี่ยกูต้องแบนตัวอะไรวะแบนตัวจวนนะมาจ้า
เล่นมาจ้าไหมเล่นมาจ้าป่าไหม
แบนมาจ้าแบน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 เอ้า
โอ้ย
มันไม่แบนนะฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เล่น
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
กดไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวเล่นมาจ้าเอง
ออฟเลนเหรอโอเค
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เธอจะเล่นจริงๆใช่ไหมฉันจะได้เล่นดอเรียกัน
เฮ้ยดอเรียอย่าเพิ่งเปิดดอเรียไปเปิดทีหลัง เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้ ไม่เดี๋ยวทีมเราอะรู้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวทีมเราจะบ่น
งั้นเดี๋ยวแกล้งทำเป็นดาวตัวดีๆแล้วกัน
แต่ความจริงคือดามอะไรคะ
รอเรียว
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
<laughs>
อ้าว
โอ้ยควายไอ้เหี้ยเหี้ยมันเอาเทรนกูไปแล้วโอ้
เอ้ยมันมันมันบีว่า
มันรู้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  มันรู้มันเอาเทรนผมไป
เล่นตัวอื่นเป็นไหมเนี่ย เล่นป่าจริงเหรอ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เป็น ตัวป่ามีเยอะแยะผมไม่เล่นหรอก
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ใครสลับกามานีล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาดีเล่นอะไรดีเจอไบรอนดอเรียกัน
ตอนเรียมาเรียนตีใครเรียนตีมาจ้าอะไร
ถ้าถามกูทำเหี้ยอะไรอีควายเมื่อความจริงแล้ว
ไม่เคยเรียนติดคนอื่นนะตั้งแต่เล่นดอเรียมานี่ก็รีแต่ของตัวเอง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เล่นคีรา
อันนี้ใส่มีดีเลย
สันดานเหมือนมึง
เมืองกูรีให้ทุกคนนะ
แล้ว
ยกเว้น เมด
แล้วของมึง แล้วของมึง
เหลืออีกสิบวินาที
กูเลยทุกคนยกเว้นเมดมึง
แล้วของมึง
สั่งเลย
อ่ามึงเป็นคนเริ่มนะ
แปลกๆนะแปลก
อ่าที่รักอย่างงอนที่รักอย่างงอนเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนม
ไปไหนมาไหน
ๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูดูอะไรนะ
วันไหน
เปิดกล้องหน่อยครับ
ยีน่า
เฮ้ย เธอก็เปิดก่อนดีขอดูหน้าก่อน
อยู่ทีมเดียวกันเนี่ยเสียตังค์เสียค่าเสียอยู่แต่ค่าสมัครไม่
เสื้ออะไร
ไม่เกินสอง เงินกันร้อยยี่
ใส่เสื้อนี้ไป ชุดว่ายน้ำ
จะอยู่สอง
ไปฟังเราไปแต่ตัวผู้หญิงนะ
เด็ก
ฟังเรานี่มันตี้หญิง
ไม่อ่ะ
เฮ้ย
แท้หรือเปล่า
ตีผู้หญิงกับตีเฮ้ยทำไมฝั่งลิเลียมันสวยคนเดียววะ
ก็กลับ กลับวันที่หนึ่งอ่ะใช่ไหม
อย่างนี้ต้องลง
กลับวันที่หนึ่งไป
มาจาเหมือนกระเทย
ผม ไปใช้สิทธิ์
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ติดธรรมะธรรมโม
ก็ จะไปทำงาน
มึงมึงจะไปเลือกตั้งแล้วเหรอ โปรดเลือกเบอร์หนึ่ง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เลือกเพื่อไทย
อีพีมนี่กูปะ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่าง
ได้ยิน
มันขึ้นว่าพีมไม่ใช่ผู้หญิงในเกมอ่ะมันแปลว่าอะไรวะ
ข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
กดยอมแพ้ได้ค่ะ
แต่แปลว่ามึงเป็นตูดค่ะ
อะไรอะงง ในเกมเขาบอกแบบนี้เลยเหรอ
ตอแหลตอแหลไอ้ตอแหล
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
ไอ้บนผมไปครับบนบนผมไป ตีมันตีมันยื้อเวลาไว้
ออยมึงช่วยด้วยออย มึงก็รู้ว่า
เสียละเสียละเสียนี่ละเชื่อกูดิเนี่ยกูว่าละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อีนี่มันโง่
เฮ้ยจะตายเฮ้ยยังไม่ตาย ฟิกนะฟิกนะฟิกนะ
ขอกอดหน่อย เซฟิร่าเป็นของ
เออเข้าเลสผม
มันน่าจะเหลือปะ
เลสผม
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ขอโทษขอโทษไปไม่ทันแล้วมาเวทเลยได้ไหมล่ะ
ฝากดู buff แดงศัตรูที
ให้มันไม่เข้าไม่เข้า
อ๋อมันไม่เวท เฮ้ยมึงมึงได้ป้อมได้ป้อมมาจ้าได้ป้อมมาจ้า
จบล่างนะครับ
อีสัตว์
ลง
คิดถึง
เออเออได้ได้
กลิ่นอายของแม่จังเลย
เอาให้ได้เออ
มึงเป็นคนง่ายในน่ะอีดาวกูงง
เอากูเป็นคนตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เชื่อไปทำเขาไปเยอะเกิน
อันไหนตัวจริงกันนะ
กลัวเทรนไปทำเขาไปเยอะเกิน
No no no
กูโดนเองเลย
ไม่ต้อง
เธอเอลสูอยู่นี่
กำลังไป
ไม่ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
กำลังไปหานะ
เฮ้ยเราได้ดากเราได้ดากเราได้ดากเกิดอยู่เกิดอยู่เกิดอยู่
อย่าคิดจะไปไหน เจ้าซ่อนนะ
ตึงโคตร มาจ้านี่มันโกงจริงๆเนาะ
อุ้ย ดูมีผู้เล่นป่านะนะ
มีมีมี
ได้ครับได้ได้ได้ครับได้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  ดูใครกูไม่สนดูกูแล้วกันเออเฮียเต็มหัวกูเลย เฮ้ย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 
ของเป็นสาวอีสานลูกพักถิ่น
อยากติ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
กำลังไปหานะ
แปลกแปลก
อันไหนตัวจริงกันนะ
โอ้ย จะแตก
ขอกอดหน่อย
ไม่พี่มานาจาเลยปะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาควยมาดูสิ
ๆอยากไป แต่พี่แต่พี่ติดเมีย
เอาดีคนอย่างพี่มีด้วยเหรอ
เออ อีพีเหี้ย
เอาหนูขอโทษ
ตัวจริงกันนะ
ไปบูลลี่เขาทำ
คุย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 อีโพนาโง่อีโพนาโง่
ปล่อยตายกูปล่อยตายกูปล่อยตายโอ้ย เออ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 โอ้ยกดอันตีไม่ทัน ได้ชัตดาวน์กูด้วย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ทำไมบ้านกูไม่ตั้งอยู่ติดเซเว่นไปเลยวะหิวกูก็แค่เดินออกไปกินอะไรเงี้ย
บ้านผมอยู่ติดสองเซเว่นนะมาอยู่บ้านผมนะ
รวมกันเราอยู่ เจ้าซ่อน
บ้านนี่ติดเซ็นทรัลกับโล
skill ultimate พร้อมแล้ว
บ้านผมติดสี่คอนนะ
ดีดีดี
ไม่ต้องตกใจ
สุดท้ายต้องขับรถไปอยู่ดีเดี๋ยวกูงง
เดินไปเอาเดินไปเอา นี่น้องน้องว่าจะพาไปซีคอนนะ
ไอ้เหี้ยนี่มันโง่นะเนี่ยไอ้โง่เอ้ย
เฮ้ยข้างบนข้างบนมั่วข้างบนมั่วข้างบนเหลือง
อ๋อยมึงอ๋อยมึงก็
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บนเหลืองบนเหลืองบนเหลืองจัด ตายปะละตาย
อ๋อยคือไม่มีใครมาช่วยเลยอ่ะโดนลุมเยอะอยู่คนเดียว
ล่าเป็นของกำลังไป
เอามามันจะตายแล้วถ้าให้ถ้าไม่ได้นะจะร้องไห้หาแม่ให้ดู
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เอาเลย
ร้องไห้หาผัว ผัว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  เกี่ยว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อีพีมาร้องไห้หาผัวดิ
<laughs> กูเกือบวาร์ปไปละกูไม่วาร์ปละกูกลัวเกินแพนิค
โอ้
มึงบอกว่ามึงมาสิเธอ
รู้จังว่า
มึงจะได้รู้ว่า
เกิดขึ้นต่อจากนี้
มาตากูทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะไม่เห็นมาตาทำอะไรสักอย่างเลย เนี่ยมึงเข้าไปสิเดี๋ยวกูบูทอันติให้
เอาออบเจกต์นะ
คิดถึง
พี่ดาพี่ดา
กลิ่นอายของแม่จังเลย
พี่ดา
ขอบคุณกูหรือยังขอบคุณกูหรือยัง
นะ
บารมีกูบารมีกู
โจมตีศัตรูเลย
เลิศมึงกระเทยเลิศเวอร์อะ
ข้าอยากได้อะไร
มาต้านี่แหละของจริง
ได้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
พวกกูนี่มันของจริง
อย่าคิดจะไป
ลองงี้ปะ
เสียงเหมือนผู้ชายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงแปลกๆเฮีย
<laughs>
เฮียสยองจัด
เอาไปเอาไป
อ่าสยองจัดสยองเกินเอ้ยดูล่างหน่อยดูล่างหน่อย
ไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ยมันเป็นแค่
ช่วยคาเฟ่ผมหน่อย
เจ้าซ่อน
ช่วยคาเฟ่ผมหน่อย
มันก็ควรจะดูแลตัวเองให้ได้เปล่าวะคาเฟนี่อ่ะ
โอ้ยมึง
มึงแล้วทำไมมึงทิ้งกูแบบนี้อ่ะ
มันวิ่งไปหามึงเหรอ
เออไอ้หน้าหี
เนี่ยใครออฟเลตใครแครี่ปะเนี่ยล่าสุดทีมกู
เซฟีราเป็นของข้า
<laughs> กูกูจะพิมพ์ว่าเลิกแสกได้ปะแต่กูตายเยอะสุด
มาจ้าทำไมอยู่เฉย
ใครแครี่วะ <laughs>
เออใครแครี่วะใครออฟเลนวะทำไมหยาดไม่ไม่มาเลยล่ะ
มึงอะคาเฟนี่ทำอะไรเนี่ยตลก
An ally has been defeated.
แปลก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 
คาเฟนี่โง่ละ
เกิดอะไร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แปลก
คีรางั้นเหรอ
แปลกจริงแปลกจริง
ข้าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
เพื่อเล่นมาจ้าดิฮันนี่
ล่าสุดกูยังไม่ได้หนีจากป้อมบนเลยอ่าต้องมาหลับป้อมบนไหนมาจาก
จะแพ้หรอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คิดถึงกลิ่น
Welcome to be Heyday
ของแม่จังเลย
เอาแม่มึงกูมีอันติ
ล่างเอ้ยบนเข้าบนเข้าบนจะเข้า
ก็ปล่อยมันเข้าไป
บนมันเข้าแล้วแตกนะครับ
ไม่ต้องตกใจ
เอาดีเธอแตกเลยเหรอ
Sorry.
แต่ว่ามันเสี่ยวปะ
จริง
โลนะ
เจ้าซ่อนนะ
เอาดี
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอามังอันนี้ได้ปะ
เกิด เกิดปะทามมิ่งอาจจะสลับสลับกันเล็กน้อย
อยากรู้จังว่า
มึงอะถ้ามึงเข้าไปเอามันนะกูก็ช่วยมึงได้ละโอ้ยโอ้ย
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ้า กาม
Has been defeated. An enemy has been defeated.
เอาดีสรุปพี่อายุเท่าไหร่อะเสียงพี่เหมือนคนอายุเยอะเลยอะ
Double kill.
พี่อายุยี่สิบห้าขา
กูยอมใจ
โอ้ เอาดีพี่ไม่ทำงานเหรอ มันเล่นเกมเหรอ
เอาวันนี้วันนี้วันหยุดครับ
ไม่ต้องตก
เอาแล้วไม่ไปหาแบบเพื่อนไม่ไปหาแฟนหรือว่าไม่มีเลย
แต่มันอยู่บนล่าง
ถอย
อ๋อ
อันไหนตัวจริงกันนะ
เฮ้ยย่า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 ดักดักกิ่งตาย
ข้าหา
อ๋อกูลืมไปว่ากูเล่นออฟเลนเนาะ
ไป
อ๋อดีดี
ไปแทงดาร์กให้พี่หน่อยแทงดาร์กให้พี่ไปตีช่วย
อ๋อ
ทำไมต้องให้มาจ้าเป็นแทงด้วยอ่ะ
อย่าคิดจะไปไหน
มาจ้าก็เป็นคนเหมือนกันปะ
จริง เออจริง
มาจ้ามีหัวใจไหมครับ
ไม่มี
อันไหนตัวจริง
มาจ้าก็มีหมดลูกนะเนี่ย
เอาดีขอเรียนอะไรดี
โอ้ยมึง
กำลังไปหา
ตีไปตีไปตีไป
โดนละแน่โดนละแน่ดูจากทรงละโดนละแน่
อ๋อยมึงลาดกูว่า
ใช่ถูก
Onslaught. ไม่ต้องตกใจ เจ้าซ่อนนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จบแล้ว
เดี๋ยวอีที่นี่ก็ตายเพราะว่ามันโง่
ศาสตร์อิเมจเนาะ
บนเข้า
ตีป้อมก่อน
มึงมึงปะ
เหี้ยมันได้เมด
มึง พร้อมหรือยังภารกิจจักรวาล I have money
ไม่มี
บนเข้า
ภารกิจเฮียอะไรฉัน
มาแล้วมึงมามึงมามึงมาหากูแล้ว อีกระตุ๊ด
ไปอยู่ครับข้างบนไปอยู่ไปอยู่
Dominating.
ตายตาย
เอาแล้วคือกูไม่ได้ไม่อันนี้ละ
เฮ้ยคาเฟ่เหี้ย
Your team has destroyed a tower.
เออเหลืองนะเหลืองนะเหลืองนะ
มึงกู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 กับมึงนี่คือแบบว่าเป็นคู่จิ้นกันปะ
เบียว
<laughs>
มึงเบียว
แล้วผมแล้วผมจะได้จิ้นเหรอทีนี้โอ้โหคุณจิ้นกัน
เอาดี
คู่
หนูขอดูก่อนได้ไหมล่ะอยากดูใครก่อนจะได้เตรียมตัวถูก
ไม่ต้องตกใจ ท่านคือคน An enemy has been defeated.
แต่แล้วมันจะแดงถึงแล้ว
An enemy has been defeated.
ถอยมาเอาดากได้นะครับ
An ally has been defeated.
โอ้ยมึงกูขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ย
เมดอะไร มึงเมดมาทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เมทำควยอะไรอีดาว damage ก็น้อยอีนายหีช่างแย่ เรียกแม่มึงเถอะ
<laughs> โอ้ย
อืม
กูก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเลย
มึงกูสายืนขนาดนั้นนะอีเมจคืองงมากทำอะไรอ่ะมา skill ไม่โดนเลยเหรอ
Holy Dragon has been defeated. ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
เดี๋ยวสู่ก็ร้องไห้หาแม่แน่เลยอีดอกเป็นกูกูร้องไห้เหมือนกัน กลัวกู
คิดถึง
โอ้ยมึงตลกอ่ะ
คุณแม่จังเลย
อ๋ออย่าแพ้ได้ป้าตอนนี้จะขึ้นคอนแล้ว
เมืองจบเกมนี้ไปดีแบบบูมไหมไปหาดูควยกัน
เฮ้ย
อีควายตลก
ทันหีอ่ะ หีขี้
รออี อาจารย์มาก่อนดิ
เอาเรียบร้อยเม็ดกู
โอ้ยมัน
ต้องพัก
กูเดินโง่
มันมากับผู้ชายอยู่
กูก็อยากไปดูมัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่คงไม่ต้องไปซ้อนหรอกเพื่อนบวกกันได้อยู่แล้ว
An enemy has been defeated.
ว่าทำไมไม่มีใครเคลียร์กลางวะ
ไหว เฮียกูอาจตายเดินไปหมดแล้วน้อง
จบได้แค่นั้นแหละอีดอกตอนนี้ชิวๆค่ะ
ไปหาเลือดก่อน
ขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันจนถึงวันนี้
ที่เราเคยอยู่ด้วยกันนะเหรอ
ขอขอบคุณฟ้า
เสียง
ที่เราได้มา
เสียง เสียงนี่อะไร
มึงตลกอ่ะ
<sighs>
เห็นไหมกูบอกยายกูต้องเล่นของจริง
ทำไมครับ
โอ้ยขึ้นคอมมานเดอร์สามเหมือนเดิมอีลีน่านี่น่าจะกรีดอยู่นะอ๋อมันแชร์ skin กัน
เออไอโจรไอเฮียผู้ใช้ skin แชร์ไอโจรไอโจร
จริง
เล่นต่อดีกว่า
ให้รู้นะคะว่าดอเรียไม่มี skin